จากกรณีตลกดังจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มโดนป้าปูนาค่ะขึ้นป้ายทวงเงิน สามแสน บาทกลางห้างดังจนกลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะก่อนจะมาเคลียร์ใจกันในรายการโหนกระแสโดยจั๊กกะบุ๋มยืนยันค่ะว่าจะทยอยคืนเงินให้ป้าและเตรียมลาบวชเพื่อขออโหสิกรรมหลังจบเรื่องทั้งหมดค่ะขณะที่ในงานตลาดเชิญยิ้มเชิญอร่อยที่เซ็นทรัลมหาชัยจั๊กกะบุ๋มค่ะได้รับโอกาสจากตลกรุ่นใหญ่เป็ดเชิญยิ้มให้มาออกร้านขายปลาร้าทอดซึ่งงานนี้เจ้าตัวได้ก้มลงกราบแทบเท้าเป็ดเชิญยิ้มขอบคุณที่ให้โอกาสมาออกร้านขายของในครั้งนี้ค่ะทางด้านกันจอมพลังได้โพสต์ข้อความระบุว่าป้าปูนาโทรปรึกษาผมมีคนโทรหาป้าอ้างว่าเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ในเชิญยิ้มบอกว่าผู้ใหญ่อยากให้โอกาสตลกทีโพและอยากช่วยป้าจึงอยากให้ป้าปูนาไปยืนให้กำลังใจตลกที่โพขายของและรอรับเงินที่บูธในห้างและจะเอานักข่าวมารอถ่ายภาพพร้อมกับให้ตลกทีโพขอโทษต่อหน้าพร้อมทิ้งท้ายว่าถ้าป้าไปป้าจะเป็นแม่พระผมจึงถามป้าว่าหลังจากออกโหนกระแสตลกทีโพเคยโทรมาขอใช้หนี้หรือขอโทษป้าไหมป้าตอบว่าไม่เลยผมถามต่อแล้วที่เขาบอกว่าขายของดีจะคืนป้าทุกวันวันนี้ได้คืนไหมป้าตอบว่าไม่มีค่ะผมมองว่าผู้ใหญ่ของเชิญยิ้มอยากช่วยเหมือนที่มีคนอ้างจริงผมแนะนำว่าผู้ใหญ่ช่วยรวบรวมเงินมาช่วยใช้หนี้ให้ตลกทีโพแล้วให้เขาผ่อนจ่ายท่านเลยดีไหมครับตลกทีโพจะได้ไม่เป็นหนี้ป้าป้าจะได้เอาเงินไปใช้หนี้ของเขาป้าจะได้ไม่ต้องไปรอรับเงินรอรับคำขอโทษที่บูธเพราะถ้าไปแล้วไม่ได้อะไรเลยจะยิ่งเสียความรู้สึกไปอีกสุดท้ายนี้ผมขอให้ เอฟ ซี ช่วยป้าตัดสินใจแล้วกันครับว่าป้าควรไปไหมผู้ใหญ่ได้หน้าแล้วป้าได้ตังคืนไหมอันนี้ผมถามนะการที่เชิญป้าไปเพื่อสร้างกระแสให้งานหรือเปล่าผมยังมองไม่เห็นสิ่งที่เป็นบวกกับป้าเลยถ้าไปไม่ได้เงินคืนไม่ได้คำขอโทษป้าก็ยิ่งเสียใจยิ่งผิดหวังแล้วใครจะไปบังคับเขาคืนเขาขอโทษได้เพราะถ้าจะคืนเงินหรือขอโทษก็สามารถกดโอนหรือโทรขอโทษได้เลยโดยไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรผมไม่ใช่ลูกหนี้ป้าไม่ใช่ครอบครัวป้าแต่ผมกับเพื่อนๆช่วยป้าสี่หมื่นตู้เย็นอีกหนึ่งเครื่องไม่ขอให้ป้าทำอะไรให้ไม่หวังอะไรจากป้าสงสารอยากช่วยสงสารครับ